สวัสดีค่ะ
บ่กินข้าวเลย
เอากินไปยี่บ่
สุเจ้าเบิ้ง
ว่าอีตำบักฮุ้งไหม
เป็นตะแซ่บบอ
มีข้าวเหนียวบ่นี่
นี่ละห้ามาแล้วกันมาย่างกินยังสิละ น่ากินไหมคะ
ห่วย มันจีบ่หนึ่งอยู่บ่
ข้าวเหนียวนึ่งสุกละ
หนึ่งอยู่เอาบ่กินข้าวเลย
เตรียมตัวตำส้มตำค่ะ
ไอ้ตอง
เอ้ยมาเด้อกินมาเด้อกินย่างหนูน้ำกันเด้อ
มันกลัวหมา
มานะคะกินข้าวด้วยกันนะคะ
ก็สิได้เนาะ ขันมันอันนี้ขันมัน ออกไกลมันบ่ออกนะ
ตบแล้วสิเนาะ เต้นขึ้นไม่ก็ตบแล้วสิ
โอ้ผมย่านแต่มันใจมันนั่นล่ะ ล่อให้มันล่อรวด
มีพันสองอันแล้วที่จะได้สอง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
เย่ยินเขาเย่
กินข้าวด้วยกันนะคะ
ตำบักหุ่งปิ้งหนู โอ้ยอย่าพาว่าต้มไก่เถอะให้ไปตีก่อน เอา
สวัสดีค่ะ
โอ้เนาะ
ยุนมาได้กินข้าว ครับ
ถามคนอ้วนเนาะมันแซ่บเลย
แซ่บเอาหน้าเลย
เอาไปเอาเลยเลยให้จำเรา มา
ของจะว่า
มาครับ
มาแม่
แย่ไม่เห็นย่านนี่
บ่ย่านดอก
กินว่าหนู
บาย
สมตำไปตะเสียบเนาะ
ทำเองค่ะย่างจุ้งคุง
แซ่บแบบกันคนมาก
หนูตลาดตัวละม่วง
ไล่แตก
กินน้ำกันเตี้ย
เออเอาเลย
มามา ขอบคุณ
ตำแบบบานๆเฮาเลยนะ
นี่ตับตัว
ไม่
แต่ย้อนกลับมาตั้งแต่ตี 5 พันกลับบ้านเท่าเลย
กันมันแซ่บอะไรมันสิเอาไปขาย
ขาย
มันสิตำไปขาย
ขายเลยเปิดขายเลยเนี่ย
เสียบไปยังหน่อย
ฮะ
ไปเสียบไปยังหน่อย
เสียแต่ของเฮาเนาะ ไปเส้นพัน
เห็นท่าน
เนี่ย คือของเราจะเลิกไปขายของเลย
เซ็นทรัลหลายเริ่มหลายแล้ว
เอาอันนั้นมาฝากผมนี่เด้อ
เอ้ย
ผู้สาว
โอ้ หาเอาเองลูกผู้สาว
จะไปเอามาฝากเอาวีมันเถอะไปเอาฝากเขา
เออ
แนวผมบ่มากกันแน่ตาม เนาะที่ถามกับว่าตัวไอ้คนละคันเหรอ
เออมัน
หาอีหยังบุญ
มันจะมาถามแต่ย้อน
เขาสิไปหาเส้นพันแล้วเขาไปบ่ถือ
เจ๊
ต่างคนต่างว่าไป เราไผเรามัน
ไปทางใดหั่น ออกได้บ่ล่ะรถ
นี่ดิรถที่
ค่าซาเล้งบ่
เอาก็ใส่ไป
ที่
ไปเดินมือเอง
ปิ้งหนู
<laughs> ปิ้งหมูอย่าว่าหนูเราสิย่างปิ้งหนู ปิ้งหมู
กล้องให้เบิ่ง
อันนี้ปลาน้อยก้างมือเลยมือนั่นดิ
มือละ
เมื่อนั้นละแซ่บแซ่บเด้อตา แซ่บ
เดี๋ยวนี้ขอนคักหนองใหญ่ขอนแล้ว ปลาคอมีตัวเท่าแขนนี่
อ้วน เอาลงไป
ไปบ่มือนี่
บ่
มาไฟเมื่อย
เนี่ย
เขายังว่าไฟสีดับอยู่
มันน้ำมันแห้ง
มืออื่นย้ำมือเวียน
มือน่ะ
ไฟดับคือกัน บ่ได้เงินดอกอาทิตย์นี่
ไปด้วย น้องนั่นไปน้ำจ้า
มึงไฟดับ โอ้
น้องเทียน ยางกับพวกกันสามคนน้องมีปลาขอนเนี่ยมีปลาลูกคอกเนี่ย
บ่
น้องสะสองนา จ้ามันแห่งน้องนึงเหรียญน้องนึง
มืออื่นกระดับใหญ่มือนี้กระดับ
อารมณ์เสีย ไม่ได้งาน
นี่เด้อยู่หน้าทาง มือนี้ว่าฮอดที่5 โมงแรงพุ่นละ10 โมง 10 โมงไป
เออมันคิดแบบ
นี่แหละจักหน่อยกระดับ
เรื่อง
ผมไปฟังไงเขาจ่อเชื่อมกัน
ไม่ได้ไปยี่บ้านประกาศที่มือสอง
ไม่เหมือนจักว่ะ
แต่ย้อนหยับอะไรยังห่วงอยู่เนาะพวกที่มีติดรับของอะไรเนี่ย
ก็เบียร์คือแซ่บแบบนี้ ไม่กินเบียร์ของ
เอาไป
ครับ
เจ้ามาเด้อ
นี่ไหนกินตัวนี้กินตัวใหญ่นี่
ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะมาเด้อค่ะเด้อ
นี่อัดตัวใหญ่ๆเลย
ไอแหวนมันต้องกินหรอกเราไปน้ำเน่มคืนเราไปยาม แล้วไปใช่หรอ
ทานแหวน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ได้สดอยู่บ่แม่นได้สดให้คลิป
ไอ้กิ๊บลงยูทูบ
เขาวะ
ไปติดตามให้เด้อ
ติดตามมาหน่อยนะ
เขาวะ มันเขาว่าตอนได้หนู ทายว่าตอนได้หนู
ก็ได้เนาะ
ช่องนางอ้วนชวนกิน นี่จะเก็บกินไหมลุง
เขาได้สมัครบ่นี่
สมัคร
มากันเนาะ
บัตรลูกสมรักคำสิงมือเฮ็ดได้คืออะไรเงินหลายกันเลย
เขาเฮ็ดจนผ่านแล้วเนาะ
ลูกจะโดนแล้วนะโดนนะ
คนติดตามเขาหลาย
โอ้มันหลายล้านได้ลูกกำนันอ่ะ
โฆษณาเขาก็ลง
รวยก็พอด้วยน่ะ นี่น่ะ มันออกทีวีโอ้ยเห็นด้วยผม
อันนี้ก็สิเฮ็ดกันไปไทยแต่ย้วนไทยปลาไหล
มันไม่ได้มองเมื่อใดมองก็ค่อยไปใช้
กับลุงจอยไปตีไก่
อุ้ยอย่าไปจ้ะลูกจะไปตีไกลเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้นะ
ไทยลุงจอย ไปตีไก่กับลุงจาน ย้ำตนะยังอยู่ไทยหรอกวะ ต้องสิได้ไทยเจียวกันหรือ
โอ้ยอีก3 ปีที่ไหนบ้าที่ลบทิ้งอยู่บ่ ว่าเรียนซื้อเอาไว้เดี๋ยวกูไม่ได้หมวกเขาวะ กูอยากได้หมวก
น้ำเบาหวานน้ำห่วง น้ำตาลหมด
ที่มาออกทีวีไหม โอ้อีนี่อีน้องเบสนี่นะมันรวยเขาดิ เฮ็ดยูทูบนี่ เฮ็ดทุกเวลานะก็พอกับนั่นเนาะกับน้องก็เฮ็ด
โอ้เอฟเป็นอาชีพแล้วจ้านั่นพอได้เงินแล้ว ของเขาเพิ่งเอฟฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน็ตด้วยค่ะเด้อ
มัน นี่เฮ็ดเล่นเนาะ
จักเดี๋ยวจักมันเฮ็ดเลย แต่มัน
ก็เฮ็ดอีหลีนี่ล่ะคันมีคนเบิ่ง
บ่เปลี่ยนนี่ละ
เอฟไปเรื่อยๆ
มีคนติดตามมาก็ได้เงินแล้วเนาะขายของ
เขาใจเขาดิ โอ้มันว่าเดี๋ยวนี้มันไม่หน่อยเนาะ
แต่บักนายมา
ทุกคน
เป็นล้านเนาะนี่มัน
ไปหันเดือนหนึงมันไปซื้อผักซื้อเกี่ยวว่า ตำปนสู้ย่ากินลงมันก็ยัง
มีคนเบิ่ง
เป็นแสนอยู่เนาะข้าวเดียวเนี่ย
เจ้
กินปนกินเจียวผักหลายๆหยุมหยุมหยุม
อืม
มันคือการที่ทัน
แต่ย้อนว่าปาดอีนี่มันด้วยครับด้วยไงเจ้า
นี่สร้างให้เต็กเนาะเขาเดือเป็นปีสองปี
มาออกทีวีเนาะ เนี่ยลูกสำลักมาออกทีวีเนี่ยอีเบสเขาเนี่ย
เขามันคนมีชื่อเสียงนำอยู่แล้วมันก็
เออ
ง่าย
โอ้ยบาทนี่
พ่อมันเป็นนักมวย
เขามันบ่มีไผหูจักเนาะ
พอสนับสนุนเนาะ
อืม
ที่นี่หูไปหูมาก็มีช่องเจ้าของปุ๊บก็มีคน สนับสนุนกันได้รายเดือนพร้อม
อันนี้ที่ดังก็ที่ย้อนไทยแต่ย้อนนี่ละเรามีตาเดียวนะเอกลักษณ์เอาลงหน้าปกเลยคนสิเบิ่งหลายเด้
บ้านนี้
ง่ายปลาไหลได้ว่าหน่อยๆได้มือ
ก็เห็น
แต่ว่าจะลงมือบ่ได้
เห็นเพจนู้นแดงที่มันลงแป๊บเดียวก็มีคน ติดตามมันหลายกัน ร้านนั่นร้านนี่ติดต่อตัว
แบบไหมลูก
โอ้ยเมาเบียร์หรือบัด
ผู้ชายก็อร่อย
บ่เปรียบไก่ตัวใหญ่ดิเนาะบัดนี้เห็นสร้างเป็นมดหรือมือนี่ละ
บ่เป็นหยังฉันบ่พานมาหาตุยน
กินน้องไข่ดอกตัวนี้
ย่างหนูค่ะ
หมักแข็งมัน
ไข่ดอก
แข็งมันเต็มดี
อนาคตเขามีเขาเป็นพอไก่นี่
เป็นพ่อไก่ได้ปะ
เป็นได้
แม่มันตัวใด แม่มัน
แต่สายเดียวก็เขาไปตีก็สายเดียวก็บวชแล้วตีเลือดนะเราบวชตีข้าวเดียวมือ
บอกบอดได้ปะ
บวชเดี๋ยวมันเป็นพอไก่นะ
โอ้
บ่ที่เดือนที่แบบ
เรือลูกมันบ่ใจเห็นไหม
อืม
โอ้ยบ่เอาบ่มัน ตายฮอดอี
โอ้ยที่บางเสียวมาซอยบางลูกมันเนี่ย
โอ้ยตายฮอดแม่ไก่อยู่นี่เนาะ
เออกระช่างเลยไก่นี่
เฮ้ยห้าตัวตายฮอดแม่ไก่อยู่นี่เนาะ
โอ้ที่ว่าเดี๋ยวมาซ่อมเจ้ มาใส่กระบอกแจ้
โอ้ยจะได้ครับไก่
เออมันก็ดูกันมันน้อยๆนึงไก่น้อย
โอ้ยตกหวงครับเนาะ บอกเขาว่าไปซื้อ 3,000 4,000 ไม่ขายได้พี่กายหนู โอ้ยได้มาทำพ่อนี่เลยนี่มีแนวงามเนาะ แบ่งกันอ่าน้อยได้ครับ
บ่แม่นดอกพากันเฮ็ดมันแต่น้อยมันใหญ่
มันบ่เขา
แต่ตอนลูกมันตีก็ยังใจอยู่เด้อเห็นบ่
มันใจลอยอยู่แต่มันกับแพ้ที่เรา
พรุ่งนี้อะครับ วันนี้ดับไหม อ๋อครับ
พรุ่งนี้ดับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มาจิตต้องปอะไร
กินย่างหนู
ตาเลี้ยงบอกพ่อเนาะว่ามือนี้ดับมืออื่นก็ดับหรอก
มือนี่บ่ดับมืออื่นดับ
ตัวกัน ผู้ใดบีดบาน
อ้าวหูบ่ดีของเขามันก็มีหมองออกของเขาเรื่อง
ผู้บอกก้อนแล้วบีดเนาะ
ไก่ข้างไก่ย้อนมาเฮ็ดตาบอดเลยสิเพราะปีนี้มันย่างลูกเลย
เนาะ มันแต่ย้อนดอกแต่จ้อย แต่ย้อน
ไก่มันไก่ผมมันผ่าน
ของจาน
ไก่มันขา
ปีนว่ามันเกียร์
ไก่มันลากเรื่อยอยู่มันอ้วยจะซ่าเด้
ของแต่ย้อน3 โล 3เนาะ ลุงจ้อยอยากโลบัดนี้ นั่น2 9ของจริง
โอ้ยมันเจอบักซี่อุยขาครับ ลูกมันแน่เตือนออกมาเบิดมีเก่งตัวเดียวนะ
โอ้ยอยู่ห่างสองตัว
เบิ่งเนื้อมันคือจะเนื้อมัน
ฮะ
อยู่ห่างสองตัวมันยางเก่งเลยเดี๋ยวสิมาตี
เอาลูกชาย
โอ้ย
อร่อยอร่อยลูกเอากิน
โอ้ย
ไม่ให้แม่
ไป
มา
เอา
ตัวใหญ่จอยเดี๋ยวมาสอบเกียร์
เดี๋ยวเป็นจะแซ่บลูกชาย
ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยตัวเก่ง
สองตัว
ไอ้ตัวได้ตัวละโลไอ้ต้มขายปะ ของขายเนี่ย
เอาออกไปเลย
ๆเมา
ถ้าพ่อใส่บอกเลยรวดไก่ป้าพวกกันไก่บ้านไปบ้านขาย ไก่ตีบ่เอา
ซื้อสวนเลยสวนพอขายครับ ซื้อสวนเลย
เฮ็ดยอด
ป้อมตัวนี้ดีเลยเอาล่างรถก็ดี
มาลุง
ป้อมเดี๋ยวออกรถมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปซื้อ
โอ้ยเจ็บหนังอยู่
เดี๋ยวนี้เขาผมเสียบ่อยฟังดู
โอ้ยราคา60,000หมดแล้วโซฟานะ
เขา
ผมราคา60,000ผมก็ดีแล้ว
ผมไปดักอยู่ หน้าตา
ไปเก็บเก็บ
หน้าตาบอกอยู่ป่าปาม เดี๋ยวผมไปดักมาทหาร กินไปเข่าไหมเนี่ย
เก็บคนนี้
ฮะ
มาค่ะกินข้าว
หนู ไอ้หนูที่
หนู
ข้าวกับตาหนู
ใจเพื่อบ่
ไปได้แปลกมันเท่า หนูสิ
พูดแล้วปล่อยเหรียญอยู่ในอ่างเอาไว้ให้ไก่ อะไร
ไม่ให้เขากินได้ยาขามันนะไว้ไกล
ก็ง่ายเห็นเนาะว่ากินไม่ได้ก็พอ
อ้วน มีบักหลายเดี๋ยวเสียวไปจน กินเข่าอยู่กันได้ถ่า
กินกันว่าตายว่ามึง
ตีกันหลายคู่แล้วผมเมียนครอบครัวกันมา ไปแม่
แซ่บครับ
กินให้อิ่มมันก็กินกันตายจังเลย
แซ่บ
กินบ่ลงอ่ะถ้าว่ามันไปตีไก่ เขาบ่ได้เนี่ย
ไปอืดไปอมเจีย
โอ้ย
มันเจ๊กดิลุง
โอ้ขันจิตใจบ่ดี ขันจิตใจบ่ดีแต่ปานนี้โอ้ย
อยู่ที่เนาะลุงจัน ยืนมันใกล้
คนมาไกลเป็นตลาด
เก๊กขนาดแต่ย้ำเปียบประสันบ่ซอยมันเลยผสมกับหักไก่เลย
เออปล่อยเปรียบไก่บ่ ซอยไก่ย่ำได้ก็ได้
บักอามว่า
อีหลีเด้อ
เมื่อนั้นเดี๋ยวไปจอดรถบักอามว่า
บ่แพ้บ่แพ้สนามติ
ไอ้มึงที่อาจารย์เปิดเปียกไก่นั่นว่ะ
อ้างแค่บอกกับเมียบอกขึ้นเราหักไก่คักคักเด้สิขาสิขายเราก็บ่ขายแต่ว่าเราตีแล้วตัวใหญ่หั่นดอกจักเราได้ตวนแนวใด
ตัวน้อยเขาก็บ่ตีน้ำนะลุงใจเนาะ มันก็ตีตัวใหญ่ตัว
ว่ามันบ่รบสร้าง ตอนนี้จ้อยปั้นไก่ให้เป็นแต่บัวขาวเลยมันบ่ได้เลย
หนัง
วางไว้เอาถือไว้
เอา
แย่งกันลูกกับแม่
แม่กับลูกตีกันติ
บินดีว่ามื้อนี้ไปซ้อมบินดีว่าบอกถอยเจ้า ถอยบินดีว่าไปซ้อม
มันมีฮอดไก่พุ่นเสียวเนี่ย
แห้งตกบ่คือมือนั่นเด้
มีกัดอยู่สิ ฮะ
มันแห้งมันคือมือนั่นโอ้ยเข้าเดียว
มีกัดพร้อมสิ
ของเขาแม่นเนี่ยเขาเลี้ยงดีเด้พวกขนาดไก่ซ้อมไก่เลี้ยงซ้อมซื้อเขาเลี้ยงปลาไปปีอยู่ในพวกนั้น
ไอ้ผู้ใด
แต่ว่ากันอยู่พุ่นล่ะยืนแข็งจังซี่
ไก่พวก
โอ้ยมันไปกัดดอกเดี๋ยวนี้
แต่เฮามันหนาแท้แต่เฮามันหนาแท้แต่ว่า
ฮะ มีฮอดไก่พุ่นเสีย
ของเขามันยืนสิ
มันมีดอกเดี๋ยวนี้
พ่อเขาจกบ่ลง
หาต้องการ
เอาเพิ่นมีเอามาจากพญเดชเด้
ที่ ทุกมือนี่
มันมีบ่พนัดเนี่ย
ทุกมือนี่มีแปลกๆหลายอย่างหลายแนว
แต่ก่อนมีแต่น้อยเลี้ยงพนัดตัวนึง
ซื้อขึ้น กับพอตัวเขาตีแพ้นั่นก็ พอของลูกแม่ของเราปัดตัวนี้แม่ของลูกพอของเราซื้อขึ้นตัวละพัน
อืม น้ำไผ่
น้ำมึงเอกวะ
มึงเนียกเลยวะ
เดี๋ยวเราเฮาซื้อไก่เราบ้านนี่
พ่อใหญ่เฒ่า
เออ
โอ้
เอาสายเอาพอเราเอาไก่ผูเฮาใส่ไก่เมียเพิ่นเอาไก่เมียเฮาใส่ไก่ผูก็คือกันนี่เอาแก่มาเอาใส่ ของเพิ่น
ว่าไปกินอะไรหัวน้ำมัน
มันของเพิ่นเล่าเป็นแม่พนัดใส่ก๋อยก็ได้ใส่
ว่า
เชิงก็ได้ใส่พนัด
บ้าง
พนัดมีของพนัดได้พนัดพลาดกับพนัดตีเนี่ย พนัดนึงนี่พลาดหรือพตีเนี่ยพนัดตีหัวนอกอย่างเดียว
ว่ามัน ไก่เมียน่ะมันมาจากพนัดมันเป็นสามสายใส่ตัวไหนก็ลงของเรา
มันเจอพนัดไหนเนี่ย
เอาใส่กับแก่ใส่ ของเราใส่แม่รักเรา
ว่าพนัดแต่น้อยครับนี่ขายแต่ละ5,000นี่เป็นเออไปเลี้ยงนี่พนัดตีได้นี่ พลาดนี่หลังบ้านเลยเนี่ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง บ่เหลือตัวนี้
แต่ว่า
แดงง่ายถึง
ตัวเชิงก็สิว่าขมิ้นมาเอาของเราเนี่ยเชิงอีหลีงามก็งาม เชิงทับเลยล่ะ
อืม
โป๊ะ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 
พนัดมันทับตีเด้อ
มันใหญ่โพดเรามาให้อยู่บ่เอามันใหญ่เกิน
คือว่าเอา
3 โลกว่าบ่เนาะตีใส่
สามโลเครื่องวะ
ฮะ
เครื่องวะ มันเหลียวเบิ่งเป็นเชิงเลยเด้
โอ้ยเชิงจ๋าเลยตีบ่
บ่เฮาเหลียวเบิ่งนี่แหม
ฮะ
เฮาเหลียวเบิ่งเป็นไก่เชิงเลยเด้
ก็บ่ ออกเชิงจ๋าเดี๋ยวเบิ่งบ่ฮู้ดอก
ว่ายคนหัวอันละคนหัวมาทางหลังบ่
คันเหลียวเบิ่งบ่ฮู้เป็นตาเลี้ยงอยู่
ไก่เชิงมาเชิง
ตัวที่เลี้ยงนี่เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งบ่ฮู้เด้ว่าเชิง
แต่ว่าคันเหลียวเบิ่งเชิงนี่โอ้ยเขา อยู่ในบอล บ่มีไผเกียบบ่ได้คู่จักตัว
เขาเบิ่งออกเบิด
บ่ได้ตีติ
บ่เขาบ่ตีนำ
ไก่เชิงเขามาเขาตีมัน
เถียงไม่เถียงก็เบิ่งออก
เนี่ยบัดนี้
แต่เถียงก็เบิ่งหูว่าแต่เถียงไม่เถียง
มันก็บ่ตีกันเองความเด้บัด มันสิตีแต่กับพม่าไผสิตีกับมันล่ะบัดนี้ เลี้ยงเสียเวลาซื้อต้มกิน อีหลี
มันบ่ดีมันบ่เชิงดอกมันกับ
คันบ่หลอก
เมียเดียวก็บักกันลูกชายนั่นแหม่บักแก่ที่ว่าตีแล้วไม่แห้งนั่นแหม่
คันบ่หลอกตาเขาบ่ได้กูบ่ได้ตีพร้อม เมียเลี้ยง บ่มีไผตีนำ
บักห้าตีเขาตายดิบักห้าก็ขยันนะเกินตะเก่งนั่นเลย เดี๋ยวมันเบิ่งมือ
เออคันมันหลอกตาเขาอะได้ตีอยู่
มันเก่งครับ
เก่งมันนี่ก็เก่งเนาะไปตีตัวใหญ่กว่าไง
เออ
คนบ้าซื้อไก่บ่ได้
โอ้แต่ยังตัวนี้โค้ไก่ตัวเก่งเลยว่ะ
ไก่บ่ได้งูได้คนมันบ้า
มันไก่ประสาทตัวนี้เนาะตีอย่างเดียวเนาะ
คนมันบ้าไก่ซื้อ
นี่จะ อิ่มแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ตังนี้
เออไล่เรือ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
นี่ให้ลูกความเพี้ยเนี่ย